สวัสดีค่ะทุกคน Sunlight Studio by A มาแล้วค่ะ วันนี้อยากจะมาแนะนำเก๋งจีนพันธุ์หนึ่งที่เลี้ยงง่ายนะคะ เขามีชื่อเรียกว่า Red Dragon Flower หรือ Huernia Schneideriana พันธุ์นี้นะคะ ดอกเขาจะเป็นสีแดงกำมะหยี่สุดร้อนแรง แต่ใครจะทราบคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาขี้อายมากๆเลยนะคะ เพราะเวลาที่ออกดอกจะก้มหน้าหลบสายตาผู้คนค่ะ เป็นไม้อวบน้ำที่เลี้ยงง่ายแล้วก็โตไวนะคะ ขยายพันธุ์ได้ง่ายด้วย พันธุ์นี้นะคะเขาก็จะนิยมไปเลี้ยงในกระถางที่เป็นหน้าคน เมื่อโตเต็มวัยแล้วจะเป็นช่อเหมือนผมเมดูซ่าเลยค่ะ สายพันธุ์นี้มาจากประเทศแทนซาเนีย แอฟริกาใต้ คนที่นั่นนิยมนำไปประกอบอาหารได้ด้วยนะคะ วันนี้เอ็มจะแนะนำวิธีปักชำง่ายๆสามวิธีไปชมกันเลยค่ะ กิ่งเล็กๆแบบนี้ถ้าหักไปไม่ต้องตกใจนะคะ นำไปปักชำใหม่ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเลือกกิ่งไปปักชำ แนะนำที่ความยาวสองนิ้วขึ้นไปจะดีมากๆเลยค่ะ เนื่องจากเขาก็ได้รับสารอาหารมาจากต้นแม่พอสมควรแล้วนะคะ วันนี้เอ็มจะทดลองนำไปชำให้ดูทั้งสามขนาดเลยนะคะ อันนี้เป็นขนาดสองนิ้วขึ้นไปค่ะ เก๋งจีนเนี่ยข้อต่อเขาอาจจะหลุดง่ายนะคะ บางทีแค่เดินชนหรือว่าฝนตกหนักๆก็ไม่เป็นไรนะคะ เราพักกิ่งไว้ก่อนหนึ่งวัน แล้วจึงนำมาปักชำนะคะ อย่างเช่นกิ่งเนี้ยเวลาที่เราเด็ดออกมาจะเห็นเลยว่ามีน้ำเลี้ยงออกมาด้วย เราควรจะพักให้แผลตรงนี้แห้งก่อนที่จะนำไปลงดินหรือว่าปักชำนะคะ จะได้ไม่ติดเชื้อ อย่างเช่นกิ่งนี้เป็นกิ่งที่สมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่ควรจะปล่อยให้เขาดูดสารอาหารจากต้นแม่ไปนานๆนะคะ สามารถเด็ดออกไปแล้วก็ไปสร้างรากด้วยตนเองได้เลย ทำให้ต้นแม่เนี่ยไม่โทรมด้วยนะ เก๋งจีนพันธุ์ Red Dragon Flower เนี่ย เวลาที่เขาเกิดในธรรมชาติหรือในป่า เขาจะมีลักษณะหลบซ่อนตัวตามต้นไม้ใหญ่ เพื่อที่จะได้ไม่โดนแดดโดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นแดดที่เขาชอบจะเป็นแดดในช่วงเช้าสั้นๆ หรือแดดที่พลางสแลนไว้นะคะ ถ้าใครจะเลี้ยงแดดบ่ายเป็นต้นไปเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าผิวเขาจะย่นหรือไหม้แดด ยังไงก็พรางสแลนให้เขาด้วยนะคะ พักหน่อไว้ในที่ร่มสักหนึ่งวันก่อนนำไปปลูก ส่วนอุปกรณ์ก็มีดังนี้ค่ะ ดินสำหรับปลูกแคคตัสที่มีความโปร่ง สตาร์เกิลจีไว้ป้องกันเพลี้ยแมลง แล้วก็หินภูเขาไฟรองก้นกระถางนะคะ สำหรับปุ๋ยละลายช้าหรือออสโมโคสจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เก๋งจีนพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายมาก เพียงแค่เรามีดินสูตรที่เขาชอบนะคะ เขาจะชอบดินที่มีความโปร่ง ระบายน้ำได้ดีค่ะ วันนี้ที่เอ็มเลือกใช้มาก็จะเป็นดินใบก้ามปูนะคะ หินภูเขาไฟ มีส่วนผสมของเพอร์ไลท์แล้วก็เวอร์มิคูไลท์ด้วยค่ะ หรือใครจะมีทรายหยาบแล้วก็พีทมอสร่วมด้วยก็ได้นะคะ ดินที่มีลักษณะโปร่งแบบนี้ ไม้อวบน้ำก็จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ หากที่บ้านใครมีเก๋งจีนเยอะนะคะ แล้วก็ขยันในการนำไปปักชำสามารถทำขายได้เลยนะคะ และการที่เขาเป็นไม้อวบน้ำทำให้เขาเป็นเป้าหมายของพวกแมลงหรือหนอนผีเสื้อนะคะ วิธีการป้องกันก็คือใส่สตาร์เกิลจีรองก้นกระถางหรือโรยหน้ากระถาง เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีแมลงมารบกวนค่ะ หลังจากที่เราปักชำไปได้ สาม วันแรกเนี่ยอย่าเพิ่งรดน้ำนะคะ ให้รดน้ำวันที่สี่เป็นต้นไปค่ะ เวลารดก็สังเกตว่าเมื่อดินแห้งก็ค่อยรดนะคะ จนครบประมาณ สาม อาทิตย์นะคะ รากก็จะมาเองค่ะ ถ้าเรารดน้ำบ่อยจนเกินไปนะคะ แผลก็อาจจะเน่าไปก่อนนะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการทิ้งระยะห่างในการรดน้ำด้วยนะคะ นี่ค่ะกิ่งที่เราปักชำไว้รากก็มาเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับที่วางเวลาที่เราชำ เอ็มจะเลือกที่ที่ได้รับแดดเช้าสาดส่องเข้ามาเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็เพียงพอแล้วค่ะ วิธีที่สองในการปักชำก็คือการนำเอาท่อนที่เป็นแม่พันธุ์นะคะ มาหั่นเป็นท่อนๆ มีความยาวประมาณ สอง นิ้ว แล้วก็เอาไปปักชำนะคะ วิธีนี้อาจจะทำให้ต้นแม่ดูเสียโฉมสักเล็กน้อยที่มีรอยตัดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจุดตรงที่เป็นรอยตัดเนี่ยจะมีหน่อใหม่แตกขึ้นมาบริเวณนั้นได้ค่ะ เลือกตัดบริเวณโคนต้นให้ยังมีความยาวเหลืออยู่ประมาณ สอง นิ้ว เพื่อที่เขาจะได้แตกหน่อออกมาใหม่ได้บริเวณนั้นนะคะ และแผลที่ถูกตัดไปก็อย่าลืมปิดด้วยปูนแดง แล้วก็งดการสัมผัสโดนน้ำจนกว่าแผลจะแห้งดีค่ะ นำมาผ่าครึ่งนะคะ สังเกตว่าผิวเขาไม่เรียบ เหมือนเป็นร่องรอยของการที่ถูกกัดกินนะคะ เดี๋ยวเวลาที่เราตัดเราก็ตัดส่วนนั้นทิ้งออกไปด้วยนะคะ
รวมถึงราดำและอาการเน่าก็ทำวิธีนี้ได้เช่นกันค่ะ
เนี่ยค่ะ พอมองข้างในยังมีเศษที่เป็นสีน้ำตาลอยู่ มันเป็นลักษณะของการติดเชื้อ ก็จะตัดออกไปให้เหลือเป็นสีเขียวล้วนนะคะ แล้วค่อยนำไปชำ ทาปูนแดงเสร็จก็พักไว้ในที่ร่มประมาณ สองถึงสาม วันถึงจะนำไปชำได้ เพราะว่าแผลค่อนข้างใหญ่นะคะ วางลงไปบนหน้าดินแล้วก็กดลงไปสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็สามารถรดน้ำให้ชุ่มได้เลยค่ะ ครบ สาม อาทิตย์ที่เราชำไว้แล้วเรียบร้อยมาดูกันนะคะว่าออกรากแล้วหรือยัง นี่ค่ะ จะเป็นรากเล็กๆสีขาวนะคะ เห็นไหมคะ ประมาณ สาม ตุ่มรากนะ จากนั้นเราก็สามารถรดน้ำได้ตามปกตินะคะ เป็นวันเว้นวันได้เลยนะ เขาก็จะค่อยๆเจริญเติบโตแล้วก็แตกหน่อออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ ออกรากเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ ดูบริเวณแผลที่ถูกตัดไปตอนนี้ก็มีหน่อใหม่แทงออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ วิธีปักชำที่สามที่เอ็มจะแนะนำกันเป็นวิธีของคนขี้เกียจค่ะ นั่นก็คือการเด็ดแล้ววางเลยนะคะ เป็นการรวมวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองเข้าด้วยกันนะคะ แต่อย่างน้อยเราต้องเข้าใจกลไกการปักชำของเขาก่อน ก็คือการเด็ดแล้ววางเลย แต่งดไม่ให้แผลเนี่ยสัมผัสโดนดินโดยตรงนะคะ จากนั้นเราก็เว้นระยะในการรดน้ำในช่วงแรกไปก่อน อาจจะในกระถางอะค่ะ เราก็รดตรงส่วนอื่นๆไปก่อนนะ จากนั้นรากก็จะออกมาตรงข้างๆบริเวณลำต้นใช่ไหมคะ เราก็นำเขาไปปลูกด้วยวิธีปกติได้เลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับ สาม วิธีการปักชำเก๋งจีนที่นำเสนอในวันนี้ เพื่อนๆชอบวิธีไหนก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะคะ และถ้าใครมีวิธีอื่นๆที่นอกเหนือจากนี้อยากจะช่วยแล้วก็นำเสนอแบ่งปันให้กับเพื่อนๆท่านอื่นๆก็ได้เลยนะคะ สามารถคอมเมนต์กันได้เลย สำหรับวันนี้เอ็มต้องขอขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบ ก็ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Sunlight Studio by Aim ไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปของเอมค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Sunlight Studio by Aim.